พี่น้องเอ้ยมีผู้ใดมากกินลูกศิษย์อยู่บ่เวลากินเฟอกินข้าวเปียกกินกว๋วยจับหรือว่ากินเอียงก็แล้วแต่ประเภทเมโนูซุปนี่นะจะขาดบ่ได้ก็คือลูกศิษย์นี่แหละมาเด้อทุกคนมื้อนี้ก็สิพาะมาเฮ็ดลูกศิษย์เนื้อเด็งเนื้อหนุ่มกินนํากันสําหรับสูตรและวิธีเฮ็ดแม่นมาเบิ่งนํากันเลยเดอ้อส่วนผสมของแป้งก็มีแป้งสิงคโปร์เด้อถ้าผู้ใดบ่มีแป้งสิงคโปร์ก็ใส่เป็นแป้งมันสําปะหลังก็ได้ยพองลงใส่เลยทุกคนแป้งสิงคโปร์4ีบวงตากินและต่อมาก็แม่นพริกไทยดําเนาะพริกไทยดํานีี่่่แแลลล้้้้้้้ววววตตตตผูมมัักกกกกนนนออออยยยยหาาาาาเเดดดํไไปปปืครึงงิ บวงตักกินเดอ้อพองลงไปเลยทุกคนพองใส่บวงแบบนี้แหละมันจังง่ายสะดวกต่อมาก็เป็นม่นน้าตาลหนึ่งบวงตักกินตามไปด้วยแป้นนัวหรือว่าพงนัวอะไรเนาะทุกคนใส่ลงไปเครื่องบวงตามไปด้วยพงฟูเดอ้อเครื่องบวงคือกันต่อมาก็จะใส่เป็นพงแอคคอร์ดนะทุกคนใส่เพื่อหให้ลูกซศนเ้ามันกอ่อพะนะบอ้โว่าบาันห้ามีคล้ายหรือบ่อถาสึมมติบ่มีกับบวซักระไดเดอ้อพงแอคคอร์ดลงไปหนึ่งบวง ต่อมาเขาก็จะใส่นำเย็นเด้อทุกคนนำเย็นนี่มันขอใส่ยฮาลอยเอ็มเหลังจากนั้นก็คนคนตีผสมแปงให้มันทั่วถึงกันให้มันแตกตัวให้มันเข้ากันเบือทุกอย่างเลยว่ะเอาสีมาลงเด้อทุกคนสีนี่มันขอใส่1กิโล1กิโลเต็มเต็มทุกคนสีเป็นสีบดมุนแล้วเด้อสีเป็นสีเนื้องวอและการคนผสมให้มันเข้าทั่วถึงกันในน้ำให้เขาปรุงหลังจากนั้นก็แมนว่าเอาสีไปบดเด้อทุกคนบดให้มันละเอียดท้แหล้วแลต่อมาหลังจากที่ว่าบดละเอียดแล้วขอกระสิเอาไปแ่ว2ขงเซ่ไว้โองเด การเซฟว้าไหวนี่นะผ่านไปสองสัปโมงปานฟันเลยเนาะทุกคนหลังจากแล้วสองสัปโมงก็กระสีเอาบอนสีนออกมาคนๆๆเพื่อละคายความเย็นออกนะประมาณหานาทีนี่แหละแล้วต่อมาก็เป็นว่าคางหมอหนําขึ้นใส่ไฟกลางเรือทุกคนบอใส่ไฟแห้งเกินไปเนาะพุ่มนามันกําลังเหอนนะแล้วค่อยกระสีปั่นปั่นมือเข้ากับกระซ่ามันเป็นตรงกันไว้เด้อทุกคนตรงกันไว้แล้วก็ต้องใส่สบมือเด้อแนะนำให้ใส่สบมือเข้าสิบบีบบีบอย่างนี้แหละบีบขันขันขันขึ้นมาให้มันออกมาเป็นหูหน่อยๆอยู่ในหัวปลุกมือเข้าอันเดียวทุกคนเห็นบอกเนนาาะต่อมมัก็สิค่ออยเเป็นงแล้วก็สดทำ งคิดคิดคิดหัวลูกศินออกมาจังสี่เลยเนาะสังเกตบึงลูกศินเฮาเวลาห้าต้มลงไปบดุดอกทุกคนประมาณหานาทีมันกัสิค่อยฟูขึ้นมาจากสีฮากัสิตักออกเด้อตัวใดมันสุกแล้วเพื่อว่ามอห้มันแตกค่ะอยู่ในน้ำนะตักออกแล้วเฮาก็สิมาเป็นน้ำเย็นไห้นี่แหละทุกคนถามมันว่าผู้ใดมีน้ำแข็งหรือว่าน้ำก่อนแหงสิดีเนาะเพื่อว่าเห็นห้ลูกศินเฮ้ามันสิเด้งดีขนามันสิแบวากอบนะวาซั่นาะแหงเพิ่มความกรอบเข้าไปอีกระดับนึ่งวัสดคัันเด้ทุกคนลูกศ ด้วยกากินให้กลุ่มขอบควักะแล้วแต่เนาะแล้วก็จะได้ลูกซีนแซ่ซบๆกบๆนมๆกินนํากันเด้อทุกคน